มันยังมาอยู่ตรงพงหญ้าใกล้ๆเดิน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปมาเอกานุ
เห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวชี้เป้าก่อน ชี้เป้าก่อน
น้อยน้อยน้อย
ตัวนี้แหละ ต้องย่องต้องย่อง อืม เดี๋ยวมันก็มาอีกมันอยู่แถวนี้แหละ เห็นเหรอ เห็นเหรอ
อืม
เห็นหัวมันนะเห็นหัวไหม หายแล้วหาย มาโผล่ตรงนี้แล้วมาโผล่ตรงนี้แล้ว
การ์ด
อือหือ
การ์ดเอาไหมการ์ด
โดนไหม โดนไหมโดนไหม
เหมือนโดนนะ
โดนไหมโดนไหมโดนไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนดิ
อุ้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยดีแน
น่ี่โดนหลัง
ต้นหลัง
อืม อู้ อู้หลุดไหม
แม่
นี่วันนี้ได้ตัวเล็กครับ
พอพอพอปน
ตัวเล็กก็ใจย่อยอุ้ย
โอ้ตัวเล็กใช้ย่อย
นี่
แม่ดูดิแทงทะลุเลย
อืม
ก็
อ่ะ
ใช่ใช่
ถ้าอายุก็ตายไหม
ตัวเล็กครับเดี๋ยว เราทำเป็นน้ำพริกดีกว่า ทำน้ำพริกเดี๋ยวไปเก็บผักสะเดาแล้วก็
อืม
เอามากินกับน้ำพริกปลาช่อน นะครับ
แล้วคลิปของลูกตาคลิปของลูกบ้างแล้ววันนี้ครับลูกไก่ตาย
นี่ครับ
ตื่นเต้นจังเลยมันเป็นยังไงถึงตาย
ลูกไก่ตายนะครับ
มันตื่นเต้น
โดนหมาคาบ ตัวสีเขียวเหลือประมาณว่า
เป็นยังไง
กี่
จากสี่เหลือกี่ตัว
กี่สามตัวนะครับ
อืม น่าสงสารไหม
วันนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
เอาแค่นี้เหรอคลิปลูก
ใช่ใช่
ครับก็เดี๋ยวเราจะไป
อุ้ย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 
แม่งเอ้ ยแม่งเอ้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 ย
ไม่ไม่ไม่พูดเพราะไม่พูดไม่เพราะแต่ลูกแม่งมันไม่ดีเนาะ
ก็เดี๋ยวเราจะ
ว่าแล้วเกือบไป
ไปเก็บ ไปเก็บผักสะเดา เอามากินกับน้ำพริกปลาช่อนนะครับวันนี้ได้ปลาช่อนหนึ่งตัว
อันนี้เดี๋ยวก็จะปะเดี๋ยวขอไปดูศพ ของเจ้าไก่ก่อนดู
สุกอะไร
จากคลิป
อืม
เร็วๆไปนะครับ
อืม
เดี๋ยวพาไปดูศพไก่ก่อนแป๊บนึง
อ่าถือมาถือมา
ถืออะไร
ถือไก่มา
ถือซุปไก่ใช่ไหม
อืมศพไก่น่ะ
ศพไก่
หมากัดทีเดียวตายเลยใช่ไหม
นี่นะครับนี่ นี่ไงนะครับ
อืม สงสารน้องเขียวมากเลย
นี่นะครับน้องเขียว
อืม อืม
น้องเขียวตาย
เนี่ย
เพราะเจ้าหมาตัวนี้ไงเจ้าหมาตัวนี้เนี่ย เราจะเอาคืนมันด้วยนะ นี่
อันนี้เหลืออีกสามตัว มันแข็งแรงนะ
นี่
ถ้าหมาไม่กัดมันอ่ะ มันแข็งแรงมากเนี่ย มันเดินไปทั่วเลย
ถ้ามันโตมา มันเป็นสียังไง เดี๋ยวเราจะดูตอนโตมานะครับ
ครับ โอเค คลิปนี้ยายเสือ ไอเสือ เดี๋ยวโดนตีนะ นะ
นี่ น้ำหน้า
อืม
วันมวยไทย
อืม
แม่เกิดว่าแล้ววันมวยไทย
ใช่ ห้ามพูดแม่งนะลูกนะ โอเค นั้นแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับก่อนเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่ครับ ต้นสะเดา กำลังดอก กำลังดอกอ่อนๆสวยๆเดี๋ยวเราจะเก็บผักสะเดานี้ไป
ได้แล้ว
ลวกกินกับน้ำพริกปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นสัก นิดเดียวพอ พอไปกินเป็นน้ำพริกนะครับ ช่วงนี้อะไรก็แพงหมดนะครับ โควิด หมูแพงไก่แพงไข่แพง หากินแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับ
คนป่าแล้วอ่ะ คนป่าหรือเปล่า
เอามาเก็บผักแล้วพ่อจะโยนลง
แล้วครับ
ขึ้นได้ไหมนะ
ขึ้นได้
เห็นไหมดูนะ จอมยุทธพ่อเอกปีนต้นไม้เหมือนเลยนะ
มันเลี้ยง
นี่ผักสะเดาเยอะแยะเลยนะครับ นี่เก็บเอาไว้ใกล้เนี่ยพอ
อ้าว
เอาไปฝากย่าน้อยด้วยไหม
อ่า เดี๋ยวเข้าไปในหมู่บ้าน
อ้าวนี่
โยนลงมา โอ้
ดูดูดิ
ไอเสือมันจะปีนต้นไม้ด้วยเมื่อกี้เห็นไหม
ลูกนั้นบินได้ไหมบินเหนียวอย่างเงี้ย มาจากป่ามันนะแม่ลูกเดินบินแถวกรอบๆมาจากป่ามันแล้วก็กระทืบ
มันย้อนแสงนะ
ยอดมัน
มันคิดว่าตัวเองเป็นคน
เสือจะปีนต้นไม้ด้วยเหรอเสือ
ดูดูผัก ที่โยนลงไปหน่อยสิ มันสุดยอดเป็นไง
นี่ไงยอดผักสะเดา มันจะมีดอกเนาะเขาจะ คนอีสานก็จะกินดอกกับยอดมัน เนี่ย ดอกมัน ดอกอ่อนๆ กินกับน้ำพริกปลาช่อนจะอร่อย
น้ำพริกกบจะอร่อยกว่านะครับ
เยอะเลยต้นนี้
ขอโทษครับ
รากอ่อนๆ
มายื่นให้พี่ที่จะถ่ายข้างบนต้นเลย มา
เดี๋ยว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  ถ่ายรูปหน่อย
จากกรุงเทพ
นี่ครับ เอากล้อง
จากป่ามัน
ขึ้นมาบนต้นไม้ด้วย จะให้ดูว่าผักสะเดา
ลูกเอามาจากป่ามันนะเนี่ย
นี่ครับยอด
ลูกเพิ่งเอามาจากป่ามัน
ดกมากเลย นี่ ยอดสะเดา
แม่ดินเหนียว นี่ลูกเอามาจากป่ามันตรงนี้เนี่ยเหนียวแห้ง นี่เห็นหรือเปล่า มันจะดังเปาะเป๊ะเปาะเป๊ะอี มันบาดดี ฮะ มันคมบอกมาลูกชอบเล่นนะเราบอกให้เสือบักเสือบักเสือ มานี่บักเสือ แล้วมันก็หลมบามันนะหรอกบักเสือ อู้แก่เลยไม่ได้ นี่ก็หักแล้ว
โอ้ชิบหายแล้วเจอรังแตนเอาลงก่อนลงก่อนลงก่อนแค่นี้ โอ้
ระวังระวังอย่าให้มันกระจายนะ
เอา พอพอ แค่นี้ก่อนครับ เจอรังแตน
อ่าลงมาจากต้นแล้ว
แตกแตก
นู่นนู่นนู่น ได้เยอะไหม เก็บแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะ
อันนี้เป็นผักสะเดา ที่อยู่ในนานะครับนาของย่าจอมยุทธเองนี่แหละครับ
เอาถุงนั้นเลย
นี่ครับสะเดา เดี๋ยวจะไปกินกับ กินกับน้ำพริก ปลาช่อน ยุค ยุคของแพงช่วงนี้ ต้องหากินแบบธรรมชาติ นะครับ ก็ วันนี้ก็ คลิปยิงปลาตำน้ำพริก จิ้มกับผักสะเดา
อ้าว
ฮะ
นี่นะคะน้ำพริก ปลาช่อน
จาก
ที่เราได้แล้วก็
คลิป ตอนเช้า
ใช่แล้วก็ผักกระเดา
เคยคลิป เศร้าไปลาครับเพิ่งลูกศพลูกไก่
อันนี้คือปลาที่เราได้มาใช่ไหม
เหลือสามตัวตัวนี้ตัวเหลือง ไอเสือโดน พระเอกเตะบิวไปพระเอกก็เจอไม้กวาดตีมันซ้ำไปอีกมันก็ไปอยู่ในป่าอยู่ค่ะ
เพราะว่ามันมากินไก่ตัวเหลืองใช่ไหมมันไล่ตะครุบไก่เนาะมันนิสัยไม่ดีเนาะ
ใช่ เออ
เนี่ย เอาย้อนกลับมาดูเนี่ยน่ากินไหมถามนี่ดิ นี่ อาหารบ้านเราเสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยน้ำพริกปลาช่อนแล้วก็ผักสะเดานะคะ
เด้ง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 